พาเพื่อนๆมาดูระบบโซลาร์เซลล์ สูบน้ำด้วยโซลาร์เซลล์นะครับ โดยทีมงานช่าง นิคมบันเทิงโซลาร์เซลล์ครับประกอบ เคสนี้ ใช้แผงร่วมนะครับ มีแผงรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ แผงรุ่นเก่า มีสิบแผ่นนะครับ แต่รุ่นนี้ไฟออกที่ สิบแปดโวลต์นะครับ สิบแปดโวลต์ แปดแอมป์ต่อแผ่น เราต่ออนุกรมทั้งหมดแล้วก็เสริม แผ่นรุ่นมาแผ่นรุ่นใหม่นะครับสามร้อยสามสิบวัตต์เข้ามาสี่แผ่น โดยฝีมือทีมงานช่างเรานะครับ เคสนี้คือเราจะให้ใช้ ทั้งสองระบบได้ฉุกเฉินได้นะครับ ตู้เก่านี้ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิม เราจะซิงไฟจากตู้นี้ไป เข้าตู้ใหม่ตู้พลังงานแสงนะครับ เกิดพลังงานแสงทำงานไม่ได้ก็จะใช้ไฟฟ้า ได้โดยตรงนะครับ โดยการสลับ สลับทางของคัตเอาท์นะครับ ช่วงนี้ช่างเรา กำลังยุ่งๆอยู่ ตอนนี้เรา test แสงอยู่นะครับ test เฉพาะแสง ได้สี่สิบ สี่สิบห้าเฮิร์ตซ์นะครับ ถ้าแดด ดีๆก็ถึงห้าสิบเฮิร์ตซ์เต็มเพราะว่าแผ่นแผ่นมาเต็มพอดีนะครับ ส่วนระบบก็ ช่างเรากำลังขมักเขม้นทำ สร้างระบบ ก็จะประมาณนี้ครับยุ่งเหยิงหน่อย ยังไม่เก็บงาน <laughs>
ยุ่งเหยิง
ก็สูบจากบ่อนี้นะครับบ่อนี้ สูบเพื่อไป คณะกรรมการ เช็คงานนะครับ ไปบ่ออยู่นู่นครับเอ แทงน้ำ ประมาณหกสิบเมตรนะครับส่งไป แล้วก็ขึ้นหอถังอีกประมาณ ประมาณสิบสองเมตรนะครับ นี่ใช้พลังงานแสงโดยตรงสูบนะครับไฟฟ้ายังไม่ต่อซิงเข้ามา เทสให้กรรมการดูก่อน แต่แสงทำงานเต็มเพราะว่าแผ่น แผ่นถึงจะเป็นคนละไซส์ ก็ทำงานได้นะครับ เพราะว่าการจ่ายไฟจ่ายแอมป์เท่ากันนะครับ เพราะว่ามัน แผงรุ่นเก่าที่มีอยู่แล้วก็เป็นงบประมาณปีเก่าๆส่วนตัวนี้เป็น งบประมาณชาวบ้านซื้อมาเสริม
เขาเรียกว่าแผงรุ่นผสม
เฮิร์ตเฮิร์ตที่ทำงานได้นะณขณะนี้นะครับ แต่แดด แดดไม่จัดนะครับแดดเป็นสลัวสลัว
เอาพระเจ็บหน่อย
เว้าไทยเงินท้องเลยครับ
เก็บไฟยังไม่เสร็จ แต่ตัวนี้นะครับ ที่ผ่านงานผ่าน ผ่านคัทเอาท์สลับสามทาง เพื่อใช้เวลาฉุกเฉินนะครับ ปั๊มที่ใช้ไม่ใช่เป็นปั๊มสามเฟสนะ ชุดนี้เป็น single phase นะครับ ยังไม่ตรงประเด็นกับที่เราต้องการใช้งานโซลาร์เซลล์เท่าไหร่ แต่ก็ใช้ได้ครับถือว่าดี เพราะปั๊มแรงครึ่ง ปั๊มแรงครึ่ง อินเวอร์เตอร์ใช้เคสนี้ของโนแวมนะครับ โนแวมสิบเอ็ด สิบเอ็ดแรงสามเฟสนะครับ ส่วนชุดอุปกรณ์ควบคุมของนิคมบันเทิงโซลาร์เซลล์ทั้งหมด ตัวกันฟ้าอะไรมีหมดครับ ทั้งสายดินแล้วก็ neutral ground แล้วก็กาวครบหมดแล้วครับ ลงดินหมดแล้ว ไฟฟ้ายังไม่ปล่อยเข้านะครับ
ไปแล้วนะ
ก็ยังไม่ อาจจะรายละเอียด เล่าให้เพื่อนๆช่าง ยังไม่เท่าไหร่นะครับ เอาไว้วันหลัง เอาไว้วันขึ้นงาน จะได้อธิบาย หน้างานให้ เพื่อนๆฟัง แต่ช่วงนี้วันนี้ประกอบเพื่อจะซิงค์ไฟฟ้าเข้าก็น่าจะค่ำพอดี แผงเก่าแผงใหม่นะครับทำงานได้สบาย ประมาณนี้ นู่นแหละครับหอถัง ระบบเก่าก็ซิงค์ได้ครับระบบเก่าทำงานได้ทำงานร่วมได้ ไม่ทิ้งของเก่า ใช้ได้หมด ยังไม่เปิดนะครับ ออฟไปอยู่ ประมาณนี้ครับของเก่าไม่ได้แตะต้อง เหมือนเดิม พลังงานแสงใช้ได้จริง
ใช้ไม่จริงมาด่านะครับ
ประหยัดจริงครับ
ถ้าใช้ได้ไม่จริงด่าเลยครับ
ได้ช่างเต๋าขอเวลาสักหน่อย
เรียบร้อย
เดี๋ยว
แก้ว
แจ๋ว อธิบายก่อน
ด้านล่างด้านล่างอายุอันยะก็ช่างมัน
ไฟพลังงานแสงจะเข้ามา ตัวนี้ไฟฟ้านะครับจุดนี้ไฟฟ้า ชุดนี้เป็นโซลาร์เซลล์นะครับ ยังไม่ได้ขึ้นอันนี้ก็ยังไม่ได้ขึ้นเบรกเกอร์ ยังไม่ได้ขึ้นตัวสั่งงานนะครับ ว่าพวกนี้จะเข้ามาใน ตัวกิจกูกิจกูก็จะเข้ามาใน magnetic magnetic ผ่าน switching เพื่อสั่งงานนะครับ เพื่อจะผ่านเข้ามา อินเวอร์เตอร์ส่วนตัวนี้ก็ ยิงมา ผ่านเบรกเกอร์ตัวนี้ ยิงมาเพื่อจะเข้า อินเวอร์เตอร์นะครับเพื่อการฉุกเฉินเวลา ไฟฟ้าไม่มานะครับสูบ สูบได้สูบผ่านได้เลยนะครับ ส่วนตัวที่สองส่วนตัวที่สองนี่ก็ เอาเพื่อไว้ฉุกเฉินเวลา เวลา เครื่องนี้ เกิดฟิวขาด ทีมงานเราอยู่ไกลก็ให้เขาโยกคัทเอาท์ขึ้นมาเพื่อจะสูบไฟฟ้าโดยตรงได้นะครับ ก็ถือว่าเป็น ชุดที่สมบูรณ์แบบ เพราะชุดนี้เราส่งงาน ให้ลูกค้าตลอดเรื่อยๆครับไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาทุกจุดที่เรา modify เราสร้างมาประประเภท งาน ของเรานะครับ ชุดสูบน้ำโดยโซลาร์เซลล์ชุดนี้ ครับช่วงแดดอ่อนก็เฮิร์ตก็จะประมาณนี้ครับ วิ่งขึ้นวิ่งลงทำงานได้สบายๆ โอเคนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม